Vi kommer här tillbaka. Eller vad tror du?
Ja, ja, jag vill plocka ner också, men det,
Det är upp det där som du plockar med Ken, du kommer ihåg också mycket.
det var vi Gustav sen var det här fastnat här.
Han gömmer det. ลูกค้ายังอวบทุกคนเอ้ย
<laughs>
สวัสดีค่ะลุงป้านา อา เอฟ ซี ทั่วโลกจ้าตอนนี้น้องแป้งก็ยังอยู่ในป่านะคะ เห็ดก็ยังเยอะเหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าเราจะได้เห็ดหลายปะจ้ะตามมาใส่แป้งเก็บเลยจ้ะตามมา โอ้ยขึ้นขึ้นอีกแล้วจ้ะ ถ่ายคลิปเองพ่อแม่เก็บยังไม่ได้เลยค่ะ ต้องรอเขาถ่ายคลิปจบก่อน
Så kort på den filmen sen.
ว้าย two three นี่นี่ไปขามันสวย
Filmar du kan?
อ่า Kan den filma mig?
Wow! Kan du skicka dem till mig sen, Ken?
Du måste stå upp, baby.
Filmerna när du kommer hem.
Stå upp och kolla mami. Stå, filma mami. Så kan se mami.
Stå lite mer till dem.
Så.
Så de kan se bättre.
Ja, så nära. Ja, det ser bättre. Okej. Oj, oj, oj.
Mm, jag vet inte dem.
Ja.
De här.
Ja, då så, det är så nära, baby. Du måste liten, okej, bra.
Lite så.
Så det vi kan se allt. Mm, bra. Så. Lite inte. Wow. Hinner du? Se.
Det är jättefint.
Jättefin.
Jättefint.
Ja.
Mm,
Så Ken, duktig. Du har filmat nu.
Han jätteduktig, han filmar mig.
Ken, kan du skicka, kan du skicka filmer till mig sen när vi kommer
Yes!
Ja.
hem?
Ja. Okej. Framme också kanske.
Vänta, kan jag filma? Ja, kolla Ken.
คนคนตามถ่ายถ่ายคลิปพ่อแม่ วิ่งถ่ายตรงนั้นทีตรงนี้ทีมุ่นอุยปุย Så ตั้งได้นะ Går bra, baby?
Det var till happy liten.
Ja, ingen fara, baby. Happy, happy.
Mm, här uppe. Ska jag då till pappa jag filmar du?
Ja, ja, ja,
Du är nästan tag.
ja, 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 ja. อยากถ่ายคลิปพ่อก็อยากถ่ายกลัวแม่น้อยใจก็น้อยใจมามาขออนุญาตก่อนทุกคน ถ้าแปลได้น้องจะถามว่าฉันขอไปถ่ายคลิปพ่อได้ไหม ก่อนที่เขาจะเก็บหมดก่อน <laughs> น่ารักจริงๆเลยน้องแคนเอ้ยหลาหน่อยเอ้ยเหยียบไปแล้ว ป้าป้าคันทอดันอึบเปอร์เซ็นต์ไปไปเอาฟังเนี่ย Akta dig, baby. ลองจะถ่ายใครลูก เอาให้ดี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  นี่ค่ะ ครัวบอกใหญ่ด้วย นั่น ตัวใหญ่แล้วก็สวยมากทุกคน ดู น้ำแห้ง นี่จ้ะ ขาเอ้ทุกคน น้องเอ้ยขา ปะ What? What?
ทุกคนขามีแต่กอใหญ่ๆเลย ดูนี่เอานี่ก่อน อันนี้ เอาออกมาตัดดีกว่า ตั้งกล้องไม่ได้หรอก มันไม่เห็น ขาอย่างใหญ่เลย โอ้โห ดูนี่ ดูนี่เด้อ โอ้โห ให้จะคว่ำเอา คว่ำอย่างเงี้ยหญ้ามันลงไปนะฮะ ถ้าดึงขึ้นนะมันแตก โอ้ขาแม่ เด้อ มันจะคว่ำลงค่ะ นี่ ได้แล้ว เด้องามแม่ เฮ้ยเบิ่งขาเด้อ โอ้ ขา ที่พ่อแม่ขาเห็ด งามกระดอ มีอันเดียวเห็นเล็กๆเต็มมาเนี่ย สวยสง่างามมาก Vad ska du vänta? Åh, hör du pappa rapa? Så, så roligt. Han rapar bak. Som Shrek. แค้นแม่ใด ใหญ่แล้วเธอคน นี่เน่า แจ็ค Kan leta stora pinnar, vi kan hjälpa bära varandra. โอเคค่ะลุงป้านาอาเต็มอีกแล้ว เดี๋ยวจะถ่ายไว้กระถุงนะคะ เดี๋ยวแม่แป้งไปก่อนนะคะ ตามมาคลิปหน้าคลิปใหม่นะคะ ขอบคุณสมาชิกกับสมาชิกใหม่ทุกท่านด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าคลิปใหม่จ้ะสวัสดีจ้า